โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกับผม DewCraftz เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft บนมือถือกันอีกเช่นเคยเลยนะครับอ่ะก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมก็จะมาทำการรีวิว แอดออนนะครับผมซึ่งแอดออนที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็มีชื่อแอดออนว่า Damage Indicator นั่นเองนะครับผมอ่าก็จะเป็นแอดออนนะครับผมที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเลือดหรือว่าดูเลือดพวกสิ่งมีชีวิตต่างๆในตัวเกม Minecraft ได้นั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวหน้าตาแอดออนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมก็จะทิ้งไว้ตรง description หรือว่าในคำอธิบายเหมือนเดิมเลยนะก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับเป็นแอดออนของ Minecraft บนมือถือเลยนะครับผม อ่าแต่ว่ายังไงนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดลูกกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับโอเคซึ่งถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็ตัวแอดออนกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับซึ่งแอดออนอันนี้นะครับก็จะมีการบอกเลือดนะครับผมทั้งหมดสามรูปแบบนะรูปแบบแรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Health Bar นะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของแถบยาวๆนะครับผมนะรูปแบบที่สองนะครับก็จะเป็นการแสดงเป็นหัวใจนะครับผมนะก็คือจะเป็นรูปหัวใจนั่นเองนะแล้วก็จะมีบอกตัวเลขนะครับส่วนรูปแบบที่สามนะครับก็คือจะเอาทั้งสองอันแรกเนี่ยมารวมกันนั่นเองนะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบว่านึกภาพไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะมาเดี๋ยวมาเริ่มจากในส่วนของแบบแรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบบาร์นะก็จะเป็นแถบเลือดนะครับผมนะไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงมาครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของรูปแบบแรกกันนะครับว่าการดูเลือดจะเป็นยังไงนะครับนี่มันก็จะเป็นแถบเขียวๆยาวๆอย่างนี้เลยนะครับนี่มันก็จะเป็นแถบบาร์อย่างนี้เลยนะครับนี่เวลาตอนเราตีนะครับนี่มันก็จะมีบอกเลือดนะครับผมนะนี่เห็นไหมอ่าประมาณนี้เลยนะครับนี่คือบอกเลยนะครับว่าแบบเพิ่มความสะดวกในการเล่นมากนะครับผมนะดูดิอ่าอะไรประมาณนี้เลยนะครับนะแต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยมันไม่ได้บอกทุกตัวนะครับผมนะสิ่งมีชีวิตในเกมนะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นม้าเนี่ยเราไม่เห็นเลือดเห็นไหม นะครับผมนะอันนี้ก็แอบเสียดายนะครับที่มันไม่ได้บอกทุกตัวนะครับผมนะแต่โดยรวมเนี่ยเท่าที่ผมลองเล่นหรือว่าลองเสกพวก monster หรือว่าสิ่งมีชีวิตในตัวเกมมาเนี่ยก็ถือว่าแบบมันแบบบอกเลือดเยอะอยู่นะครับผมนะสำหรับพวก monster นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองสุ่มให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันจะบอกทุกตัวที่ผมสุ่มมาหรือเปล่านะมาเดี๋ยวมาลองเสกดูนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันก็บอกอยู่นะครับนี่อะไรประมาณนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม โดยรวมก็ถือว่าแบบบอกเยอะอยู่นะครับนี่เห็นไหมอ่ะอะไรประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยอ่าสำหรับใครที่เป็นแบบว่าคนที่ชอบเล่นสายชีวิตรอดเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์พอสมควรเลยนะสำหรับแอดออนอันเนี้ยนะครับผมนะนี่ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ถ้าเป็นพวกบอสนะครับผมนะในตัวเกม Minecraft เนี่ยอย่างเช่น Wither นะครับผมนะมันก็จะเป็นแบบอ่าหลอดอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่มันก็จะเป็นหลอดสีแดงๆยาวๆอย่างนี้เลย นะครับผมนะนี่แต่ว่าตัว Wither เองมันก็จะมีหลอดบอกที่หัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าไอแถบข้างบนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมนะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรูปแบบอันที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของหัวใจนะครับผมพร้อมกับตัวเลขบอกนะครับผมว่า monster หรือว่าสิ่งมีชีวิตในเกมเนี่ยมีเลือดเท่าไหร่นะอ่าซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับนี่มันก็จะแสดงอย่างนี้เลยนะครับก็จะแสดงเป็นหัวใจแล้วก็ตัวเลขของเลือด monster ตัวนั้นๆนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเวลาเราตีนะครับนี่เลขมันก็จะลดนะครับผมนะถ้าเกิดพวกสิ่งมีชีวิตโดน damage นะครับผมนะนี่อะไรประมาณนี้เลยนะครับซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบอันนี้ที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะดูง่ายนะครับผมนะแล้วก็สบายตาด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับดูดิอ่านะครับแต่ว่าข้อเสียนะครับก็มีนะครับผมสำหรับการแสดงเลือดอันที่สองอันนี้นะครับนั่นก็คือถ้าเกิดพวก monster นะครับผมที่มีเลือดเกินหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะไม่แสดงนะครับก็คือแบบสมมติอะคุณผู้ชมลง add-on มาแล้วแบบมีพวก monster ที่แบบมันเลือดเยอะๆเนี่ยมันจะแสดงเต็มที่แค่ไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับอ่ะอย่างเช่นในตัวเกมเนี่ย Warden ใช่ไหม Warden เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเลือดมันเท่าไหร่นะครับผมนะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะเวลาผมเสกออกมาปึ๊บเห็นไหมมันก็จะโชว์เลือดแค่เก้าสิบหกนะครับก็คือมันจะไม่โชว์เกินจากนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะตีให้คุณผู้ชมดูนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปฆ่ามันนะครับผมนะ มาเดี๋ยวผมตีมันนี่คุณผู้ชมดูนะเลือดลดอยู่นะครับดูนะอ่ะเลือดลดนะเดี๋ยวดูกันว่ามันจะตายไหมเห็นไหมก็คือมันก็จะกลับมาที่แบบเก้าสิบหกต่อนะครับอันนี้จะเป็นข้อเสียของเอ่อการแสดงเลือดอันที่สองนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็คือมันจะแสดงแบบไม่เกินร้อยนั่นเองนะครับผมนะถ้าเกิด monster แบบว่าเลือดมันเกินนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยเห็นไหมมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมนะจนกว่า monster นั้นเลือดจะหมดนะ อ่ะอันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบพวก monster ที่แบบเลือดหลักร้อยอย่างเช่น Ravager เนี่ยมันก็จะแสดงผลตามปกติเลยนะครับเนี่ยก็คือจะแสดงร้อยหนึ่งตามปกติเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมแต่ถ้าเกิดพวก monster ไหนที่แบบเลือดมันเกินร้อยหนึ่งเนี่ยมันก็จะแสดงเลือดอยู่เต็มที่แค่หนึ่งร้อยนะครับผมนะโอเคครับแล้วก็การแสดงเลือดแบบสุดท้ายนะครับก็คือการเอาหัวใจนะครับผมกับแถบบาร์เนี่ยมารวมกันนั่นเองนะก็คือเอาอันที่หนึ่งกับอันที่สองเนี่ยมารวมกันนั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับโอเคครับนี่ก็คือการแสดงเลือดแบบที่สามนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ก็คือจะเอาแถบยาวๆนะครับผมกับเจ้าตัวหัวใจกับเลขเลือดเนี่ยมารวมกันนั่นเองนะก็คือเอารูปแบบที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยมารวมกันนะครับก็จะเป็นรูปแบบที่สามประมาณนี้เลยนะครับซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าอันนี้เนี่ยไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่นะมันดูแบบว่าลกไปหน่อยนะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมว่าจะชอบอันไหนกันนะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบอันที่สองมากที่สุดนะเพราะว่ามันดูสบายตาที่สุดแล้วนะครับผมนะคุณผู้ชมชอบแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับผมนะอ่ะประมาณนี้นะครับนี่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะแสดงเลือด Warden ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูนะเพราะว่า Warden เนี่ยเลือดมันเกินร้อยนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่ารูปแบบที่สามเนี่ยจะเป็นยังไง อ่า รูปแบบที่สามเนี่ยแสดงเลือดเต็มเลยนะครับ นี่ อ่า ตามนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับรูปแบบที่สามนะ เออ เพราะว่ามันแสดงเลือดเต็มให้นะครับผมนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไปลงแอดองแอดออนอะไรพวกเนี้ยแล้ว monster เลือดมันเกินร้อยเนี่ย มันก็จะแสดงให้นะ แต่ว่าถ้าในรูปแบบที่สองเนี่ย มันจะไม่แสดงให้นะครับผมนะ เอ่อ แล้วก็รูปแบบที่หนึ่งเนี่ยก็แสดงเลือดเต็มนะครับผมนะ เออ ก็คือเลือดเต็มปกติเลย จะมีแค่รูปแบบที่สองเนี่ยจะแสดงแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับผมนะ แล้วก็ผมลืมบอกนะครับผม มันแสดงตัวผู้เล่นเราด้วยนะครับ นี่ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยพาเพื่อนเข้ามาเล่นในห้องเราเนี่ย มันก็จะโชว์เลือดด้วยนะครับผมนะ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการโหลดแล้วก็วิธีการลงแอดออนกันนะครับ อ่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดลิงก์ไปตรงใต้คลิปของผมนะครับ นี่มันก็จะเป็นหน้าตาเว็บอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งในเว็บเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมที่ผมอาจจะไม่ได้พูดไปในคลิปนะครับผมเนี่ยก็จะมีบอกหมดเลยนะครับผมนะก็สามารถมาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ยเขาก็จะมีบอกข้อมูลเพิ่มเติมเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะคราวนี้วิธีการโหลดนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่คุณผู้ชมเห็นไอ้ตรงพวกตัวหนังสือสีเขียวๆตรงนี้ไหมครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอ่ะตรงเนี้ยนะครับผมมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะโหลดอันไหนยังไงนะซึ่งผมแนะนำนะครับให้โหลดอันที่สามนะครับมันจะดีที่สุดนะมันจะรวมทุกอันไว้ในอันเดียวเลยนะครับถ้าเกิดไปโหลดอันอื่นเนี่ยมันก็จะแยกแบบทีละอันทีละอันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะซึ่งผมแนะนำให้โหลดเป็นอันที่สามนะครับนี่อันนี้นะ Damage and Health Indicator นะครับอันนี้นะก็กดคลิกไปนะครับอ่ามันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็กดตัวหนังสือสีเขียวตรงนี้นะครับผมกดไปปึ๊บอ่าจากนั้นก็รอนะครับมันจะเป็นแบบตัวครอบลิงก์หรือว่าโฆษณานั่นเองนะอ่าพอมันขึ้นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นคำว่าตรงนี้ไหมครับเนี่ยไอตัวสีขาวๆเนี่ยกดไปครับผมปึ๊บอ่ะจากนั้นก็กดย้อนกลับครับผมแล้วก็รอมันหมุนเห็นไหมพอมันหมุนเสร็จนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับจากนั้นก็กด unlock contact ได้เลยนะครับผมกดไปปึ๊บอ่ะคราวนี้มันก็จะเด้งมาหน้า MediaFire อย่างนี้นะครับนี่ก็ทำการกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็รอนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับผมนะพอมันโหลดเสร็จนะครับผมนี่คุณผู้ชมเห็นไหมนามสกุลไฟล์มันจะเป็น mcpack นะก็คือกดคลิกไปที่ตัวไฟล์ได้เลยนะครับนี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะให้เราติ๊ก Minecraft นะครับผมนะแล้วก็กดนะครับผมนี่แล้วก็รอมันเข้าเกมนะครับก็คือมันจะเด้งหรือว่าทำการ import เข้าตัวเกม Minecraft ให้เราเองอัตโนมัติเลยนะอ่ะนี่มันก็จะขึ้นว่า import started นะครับผมนี่อ่ะตอนนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับผมทำการลง add-on เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับคราวนี้นะครับวิธีการที่เราจะเอาไปเล่นนะครับมันมีสองรูปแบบนะก็คือรูปแบบแรกเนี่ยก็คือการที่แบบว่าเราเอาไปเล่นแค่เฉพาะ map map นั้นหรือว่าโลกโลกนั้นที่เราสร้างเท่านั้นนะส่วนแบบที่สองเนี่ยก็คือเป็นการลงแบบถาวรเลยนะครับไม่ว่าเราจะสร้างโลกใหม่กี่ครั้งนะครับผม add-on มันก็จะเข้าให้เองอัตโนมัติเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มจากวิธีแรกนะครับผมก็คือการลงแค่เฉพาะ map map นั้นเท่านั้นนะอ่ะก็คือทำการกด play นะครับ create new นะครับ create new world นะครับ อ่าจากนั้นนะครับก็เลือกโหมดนะว่าจะเอาเป็นโหมดอะไรนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะอ่าผมปรับเป็น Creative นะ จากนั้นก็มาที่คำว่า Resource Pack นะครับผมอ่ากดตรงนี้นะครับผมนี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ Damage Indicator นะ จากนั้นก็กด Activate ได้เลยนะครับ นี่มันก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่คราวนี้นะครับผมคุณผู้ชมเห็นคำว่า Setting ตรงนี้ไหมมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะโชว์การแสดงเลือดแบบไหนนะครับผมนะ ผมเอาเป็นรูปแบบที่สองแล้วกัน ที่มันแสดงเป็นรูปหัวใจนะอ่ะก็กดปิดไป นะครับ จากนั้นก็ทำการเอ่อสร้างโลกได้เลยนะครับอ่ะคราวนี้ก็รอมันเข้า map นะ อ่ะเนี่ยครับผมพอเข้า map มามันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็คือ add-on เข้าแล้วนั่นเองนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแค่เฉพาะการลง map แบบนั้นเท่านั้นนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ ถ้าเกิดเราไปสร้าง map ใหม่นะครับผมนะ โดยการที่ไม่ลง add-on เนี่ย add-on มันก็จะไม่เข้าให้เรานะครับผมนะ มันก็จะไม่โชว์เลือดนะครับผมนะ อ่าเห็นไหมมันก็จะไม่โชว์เลือดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลง add-on นะ ซึ่งวิธีนี้นะถ้าเกิดคุณผู้ชมสร้างโลกใหม่นะครับ คุณผู้ชมก็ต้องทำการลง add-on ไปเรื่อยๆนะครับผมนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวไปดูวิธีที่สองดีกว่านะ ซึ่งเป็นวิธีที่ผมแนะนำมากกว่านะ ก็คือลงครั้งเดียวแล้วก็เวลาเราสร้าง map กี่ครั้งเนี่ย add-on มันก็จะเข้าให้ตลอดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงอ่ะวิธีที่สองนะครับก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยกดไปที่ setting นะครับผมนะ จากนั้นนะครับเลื่อนมาหาคำว่า global resource ตรงนี้ กดไปที่คำว่า my pack นะครับนี่คุณผู้ชมเห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้ กดไปครับผม activate ให้มาอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับผมนะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้เลย คราวนี้นะครับผมคุณผู้ชมอยากจะให้มันโชว์เลือดแบบไหนก็มากดที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะ ก็คือกดไปที่ตัว add on ก่อน กดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ก็เลือกเลยว่าจะโชว์แบบไหนนะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะว่าชอบแบบไหนนะ ผมก็จะเอาเป็นรูปแบบที่สองเหมือนเดิม อ่ะ ก็กดกากบาท กดย้อนกลับเลยครับผม อ่าวิธีนี้นะครับเป็นวิธีการที่แบบเราลงครั้งเดียวก็คือจบเลยนะเนี่ยก็คือกด play ได้เลย เราไม่ต้องไปลง add-on อะไรเพิ่มในตัว map เลยนะเนี่ยก็คือกดสร้างโลกได้เลย แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมเราดูนะ เวลาเราเข้าโลกมันจะเข้าไหม นี่เห็นไหมมันก็เข้าให้เลยนะครับผมนะสำหรับตัว add-on นะคือเราไม่ต้องไปลงแบบทีละครั้งทีละครั้งนะครับผมนะก็คือลงครั้งเดียวจบนะครับผมไม่ว่าคุณผู้ชมจะไปสร้าง map กี่รอบเนี่ย add-on มันก็จะเข้าให้เองเลยนะครับแต่ว่าไอ้รูปแบบการโชว์เลือดเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบว่าชอบแบบไหนก็ต้องไปเปลี่ยนเอานะครับอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการโหลดแล้วก็วิธีการลงนะครับใครไม่เข้าใจยังไงก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นอะไรไป หรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้หรือว่าตอนนี้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดจุดนี้ด้วยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย